สวัสดีครับผมอาจารย์จรัญอ่อนนวล ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการทำปุ๋ยใช้เอง กับ การ กับแปลงนา สาธิต นะครับก็คือการทำให้เป็นตัวอย่างนั่นแหละครับ นะ มีการสาธิตอยู่4อย่าง อย่างแรกก็คือ การใช้สารปรับปรุงดินเพื่อการเพิ่มผลผลิตนะครับ จะเห็นไหมครับนี่ ข้าวที่ได้รับการปรับปรุงดินนะครับเจริญเติบโตดีมากเลยครับผมนะสวยนะเขียวนี่เพิ่งใส่ปุ๋ยไปได้ครั้งเดียวนะครับเนี่ย นะ แล้วก็ เป็นปุ๋ยทำเองด้วย นะครับไอ้นี่คือส่วน ของตัวอย่างที่หนึ่งคือการ ใช้สาร ปรับปรุงดินเพื่อการเพิ่มผลผลิตครับผม แปลงสาธิต ตัวอย่างที่2ก็คือการใช้เครื่องดักแมลงแทนการใช้ ฉีดพ่นยานะครับ เราจะเห็นว่าเครื่องดักแมลงของเราเนี่ย สามารถที่จะควบคุมการระบาดของแมลงในแปลงนาเราได้อย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะบัวนะครับ ใบขาวไม่เกิดเลยนะครับ นี่คือผลดีในการใช้เครื่องดักแมลงแทนการใช้สารเคมีครับผม
ต่อไปเป็นแปลงนาสาธิตตัวอย่างที่3ครับ นี่คือการบริหารจัดการน้ำระบบท่อนะครับ เราสามารถที่จะเอาน้ำจากแหล่งน้ำ มาเก็บกักเก็บไว้บนบริเวณที่สูงๆได้นะแต่ที่จริงมันก็ไม่ใช่สูงนะครับ บริเวณเนี้ยมันเป็นที่ต่ำกว่าพื้นนาด้วยซ้ำไปแต่เรายกคันขึ้นมาสูง และอัดน้ำเก็บไว้ นะครับลักษณะการแก้ปัญหาเช่นนี้เป็นการแก้ปัญหาใน นาที่นอกเขตชลประทาน เพราะเราไม่มีชลประทานเราก็ต้องทำชลประทานเองนะครับผมก็คือเรา เอาน้ำมาเก็บกักเก็บไว้แล้ว เราก็สามารถจะปล่อยลงไปในแปลงนาได้ ตามความต้องการของเรานะฮะเราสมมติว่า เราต้องการลงแปลงนาอันนี้แปลง1ไร่1งานเราก็เปิดนะเปิดฝาท่อ น้ำมันก็จะไหลลงไปนะครับเห็นไหมครับ นี่คือการบริหารจัดการน้ำระบบท่อของเรานะครับถ้าเป็นแปลงอื่นๆนะแปลง5ไร่ เราก็มีท่อตรงนี้ฮะ ตรงที่ไม้ปักอยู่เนี่ยมันเป็นท่อนะเปิดฝาท่อก็จะไหลลงไปใน แล้วไปเข้าท่อตรงโน้นแปลง5ไร่ เช่นเดียวกันแปลง3ไร่ก็เอาน้ำจากเนี่ยท่อเนี่ยไหลลงไปนะก็ ทั่วทั้งแปลงทั่วทั้งพื้นนาของเราเราจะใช้ระบบน้ำนี้ทั้งหมดนะครับ น้ำนี้ที่เราเอามาที่ผมเคยได้พาท่านผู้ชมไปชมนะคือส่วนของ เครื่องสูบน้ำไฟฟ้า มอเตอร์3นิ้วนะครับ ดันมาฮะดันมา200 กว่าเมตรนะครับ200ถึง300 เมตรนะฮะประมาณนี้นะครับ ดันมาเก็บนี้ไว้นะครับไว้นะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อเราขาดน้ำหรือในช่วงภาวะ ฝนแล้งนะคือฝนไม่ทิ้งช่วงแต่ตอนนี้มันเป็นอยู่ปลายปีมันมีฝนอยู่แล้วเราก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับก็คือเก็บกักเก็บน้ำไว้ใช้ครับผม
เป็น แปลงสาธิตตัวอย่างสุดท้ายคือตัวอย่างที่4นะครับคือ ข้าวของเราเนี่ย เป็นข้าวกข57อายุ40วัน นะเราจะเห็นว่า หลังจากเราใช้สารปรับปรุงดิน นะครับเราก็ใช้ ปุ๋ยทำเองนะเราสามารถอายุข้าว10วัน ได้ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเห็นว่า ข้าว ของเราเนี่ยเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผม เพราะว่าเราใช้ปุ๋ยทำเอง ในรุ่นนี้การใส่ปุ๋ยครั้งที่2วันนี้ที่ผมจะใส่ เป็นครั้งที่2เนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยขี้วัว นะ ปรุงสำเร็จอัดเม็ดนะครับทำเองนะทำกับมือเลยนะเราจะเห็นว่า ครั้งที่1ครั้งที่แล้วนี่ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ปรุงสำเร็จนะครับ เราจะเห็นว่า ข้าวเจริญเติบโตดี สามารถ ดูแล้วคุณภาพ พูดถึงการเจริญเติบโตเนี่ยไม่ต่างกับปุ๋ยเคมีเลยแต่ดีกว่าปุ๋ยเคมีตอนที่ มันมีแปลงใกล้ๆกันเนี่ย นะหว่านปุ๋ยวันเดียวกัน ของเขา ใบไหม้เหลืองแล้วก็ใบไหม้ครับแต่ของผมไม่มีนะนี่คือข้อดีและข้อแตกต่างจากปุ๋ยเคมีครับผม ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ปุ๋ยขี้วัว ปรุงสำเร็จอัดเม็ด ที่ผม ได้ทำไว้เวลาว่างๆก็ทำไว้นะใส่กระสอบไว้นะมันจะเป็นลักษณะเป็นเม็ดนะนี่ผมทำสลากไว้เพื่อให้รู้ว่า อันนี้ปุ๋ยอะไรนะครับผมเอาเดี๋ยวเราจะแกะแล้วใส่ถังหว่านกันครับผม ผมได้แกะกระสอบแล้ว พวกเวลาทำเนี่ยเราจะทำช่วงฤดูหน้าแล้งพอหน้าฝนเวลาลงนาเราก็ไม่ได้ทำแล้วครับเราจะทำเก็บไว้นะเพราะฉะนั้นนี้ผมทำเก็บไว้ตั้งแต่สมัยช่วงว่างๆหน้าแล้งอันนี้คือปุ๋ยขี้วัวปรุงสำเร็จนะครับอัดเม็ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ถังหว่านนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปหว่าน ครับได้เอาในกระสอบนะฮะตักใส่ถังเต็มแล้วเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรา พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปหว่านปุ๋ย ขี้วัวปรุงสำเร็จอัดเม็ดนะ ครั้งที่2นะครับ อันนี้เป็นการหว่านครั้งที่2ตอนที่อายุข้าว ได้40วันครับ ครับข้าวกข57อายุ45วัน หลังจากเราได้หว่านปุ๋ย ขี้วัวปรุงสำเร็จอัดเม็ด ซึ่งเป็นการหว่านครั้งที่2ตอนอายุ ข้าวได้40วันนะครับ ปรากฏว่าการเจริญเติบโตปกติครับ โตแข็งแรงนะฮะ ไม่มีโรคไม่มีภัยเลยผมยังไม่เคยฉีดยาเลยข้าว45วันนะฮะ ก็เป็นการทดสอบว่าการที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ย ภูมิต้านทานของข้าวจะดีมากนะฮะ ถ้าใช้ สารเคมีเนี่ย มันต้องฉีดอยู่ตลอดเวลาเลยอันนี้ เห็นได้ชัดเลยครับ นะไม่ต้องฉีดยาเลยนะไม่ต้องฉีดยาเลยไม่ว่าจะเป็นโรคหรือแมลงนะแล้วก็ข้าวมันจะเขียวนะเขียวเขียวอ่อนๆนะฮะไม่เขียวปัดเหมือนกับปุ๋ยเคมีอันนี้แหละครับ พอสรุปได้ว่าการที่เราจะทำนาให้ลดต้นทุน ก็เราจะต้องใช้ อิงธรรมชาติให้มากที่สุดนะฮะคือเราอย่าไปใช้สารเคมีมากนักนะแต่ถ้าผมเอามาทดสอบและทดลองใช้กับ ปุ๋ยขี้วัว ปรุงสำเร็จ อัดเม็ดนะที่ผมทำขึ้นมาใช้เองเนี่ยได้ผลดีมากเลยนะเป็นที่น่าประทับใจอย่างมากครับ ต้นทุนการ ทำนาของผมเนี่ยอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทเองครับ เชื่อไหมครับว่าต้นทุนต่อไร่ต่อรอบการผลิตผมต่ำมากนะฮะงั้นถ้าข้าวราคาดีๆผมกำไรเยอะเลยครับผม
ครับ ข้าวกข57อายุ50วัน นะครับ50วันแล้วนะหลังจากเราได้หว่านปุ๋ยครั้งที่2มา
ได้10วันนะครับ ข้าวก็ยังเขียวอยู่เลยนะฮะ ข้าวก็ยังเขียวอยู่เลย นะ เราจะเห็นว่า ปุ๋ยที่เราใช้เป็นปุ๋ยทำเองนะฮะ ปุ๋ยทำเอง นะฮะ แล้ว50วันแล้ว ยังไม่ได้ใช้เครื่องพ่นยาเลยนะเครื่องพ่นยาผมยังจอดอยู่เลยเพราะไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะเราจะเห็นข้าว แข็งแรงมากนะ เพราะฉะนั้น เราจะการทำนา สูตรเนี้ย ประหยัดสุดนะครับประหยัดสุดก็คือต้นทุน 2,000 กว่าบาทต่อไร่ ไม่น่าเชื่อนะครับนะ เพียงแต่ว่าเรามีเครื่องดักแมลงประจำนาเราสักเครื่องเดียวนะมันก็สามารถเก็บแมลง นะแล้วก็ต้นข้าวก็แข็งแรง เนื่องจากเราใช้สารปรับปรุงดิน หมัก นะหมักตอน ย่ำฟางย่ำ นานะไอ้ย่ำฟางย่ำหญ้านะเราหมักช่วงนั้น อันนี้แค่หมัก6วันนะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยมีนะฮะ มีก็เล็กน้อยนะหญ้านะปกติแล้วทุกคราที่ ทำปกติมันจะเยอะกว่านี้มากนะนี่ น้อยมากเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า นะการที่เราทำให้ต้นข้าวแข็งแรงเนี่ย ทำให้ปลอดโรค ปลอดแมลงได้จริงๆนะครับเนี่ยนะ อันนี้ต้นทุน การทำนาแบบผมเนี่ย 2,000 กว่าบาทเอง นะต่อไร่นะ ไม่น่าเชื่อครับนะ เฉพาะ ปุ๋ยเนี่ย ใส่ครั้งหนึ่งอ่ะต้นทุน200 บาทต่อไร่ครับ นะ อันนี้ผมใส่3ครั้ง ก็600 บาทต่อไร่มาของผมนี่ผมจะไม่ใช้ไม่ฉีดยา ไม่ใช้ฮอร์โมนนะครับ ได้ขนาดนี้นะฮะเราจะเห็นข้าว แข็งแรงนะฮะ เจริญเติบโตไม่มีอะไรรบกวนเลยนะฮะ ก็ถือว่าโอเคครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ